เฮ้ยแม่งรูปปั้นเนี่ยรู้จักไหมรูปปั้นอะไรนี่รูปภาพอะไรอ่ะไอตัวเนี้ยอะไรไม่เคยเห็นเหรอเฮ้ยเป็นครีเอทีฟเหรอความรู้รอบตัวมีไหมเห็นกูเป็นตัวเหี้ยอะไรวะ เวลาสมัครงานเราจะนึกถึง
ใบสมัครงาน
เราจะนึกถึงใบสมัครงานถ้าไม่มีใบสมัครงานแสดงว่าเราไม่มีโอกาสได้งานเพราะอะไรวะมันเป็น pattern ที่คนยอมรับ
เขาจะได้รู้จักตัวตนของเรากรองเราเข้าไปวัฒนธรรมองค์กร
ไอใบสมัครงานเป็น detail เขียนอธิบายใช่ไหมกูว่านะสำหรับกูนะทำไมแม่งต้องใบสมัครงานรู้ป่ะเพราะว่าแม่งทำตามๆกันมาเราจบมาปั๊บเราต้องไปเล่ร่อนหางานกรอกใบสมัครงานทำนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นนี่คือวิธีแรกที่เราจบมาจากมหาลัยเราคิดแบบนี้เสมอเราต้องเดินไปสมัครงานกูคิดว่าแม่งมาจากสิ่งที่เราเรียนตอนเด็กว่ะเป็นงี้เรามักจะเจอ pattern แบบเดิมๆก็คือเฮ้ยมึงต้องอ่านหนังสือสอบแล้วมึงมาตอบคำถามกขอคอแล้วงองอแม่งถูกทุกข้อเสมอและส่วนใหญ่เราจะตอบงอกันเพราะแม่งถูกทุกข้ออ่ะมีอีกมึงเคยวาดรูปไหมชั่วโมงศิลปะมึงลองวาดของมึงนะอ่ะโอเคกูวาดของกูนะแล้วดูว่ามึงตรงกันเปล่านะหนึ่งมีภูเขาสองลูกมีไหม
มีครับ
มีมีพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลาง
ใช่แล้ว
มีมีไหมของมึงมีไหม
มีครับ
มีนกบินบนท้องฟ้า
ใช่ครับ
เป็นขีดโง่ๆแล้วแต่มึงจะขีดมีเป็นบ้านหรือกระท่อมขีดโง่ๆเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกๆแล้วก็มีควันบางคนมีจีนามีควันมีเปล่ามีจะมีคนเป็นก้างๆแล้วเดินจับมือกันมีไหม กูว่า pattern แม่งมีตามนี้แล้วมึงไปดูนะทั่วห้องกูเคยสังเกตทุกคนแม่งวาดแม่งเหมือนกันหมดเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่กูเชื่อว่ามันเหมือน choice สี่ choice ที่ถูกบังคับไว้กูก็เป็นมึงยุคนี้มึงยังเป็นใช่ไหมใครสอนมึงไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกคนกูก็งงไอ้เหี้ยทำไมไม่วาดคอนโดวะไม่มีใครวาดเลยเปิดมามีคอนโดสองอันแล้วก็มีพระดวงจันทร์ก็ได้นกบินมึงเป็นเครื่องบินมีไหมไอตัวก้างปลามีไหมมีเป็นโทนี่สตาร์กมีไหมมีไหมเป็นกัปตันอเมริกาถือโล่ไม่มีไอ้เหี้ยมีแต่เป็นก้างปลามันเป็น pattern เดิมไงกูว่ามันเป็นสิ่งที่เราถูกหล่อหลอมทำตามกันมาเป็น pattern ใบสมัครงานก็เหมือนกันสำหรับพี่นะในวัยที่เราแก่ละกูเลยเพิ่งรู้ว่าอะไรว่าการเรียนแม่งเรียนเพื่ออะไรรู้ว่าสำหรับกูนะอันนี้กูไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะกูคิดว่าการเรียนเนี่ยสำคัญก็คือใบจบสิ่งตอบแทนตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาจนจบมหาลัยจบปริญญาตรีวันที่มึงรับปริญญาเสร็จปั๊บสิ่งที่สำคัญที่กูได้มาล้ำค่าสุดคือใบประกาศนียบัตรล้ำค่าแต่เป็นกระดาษใบหนึ่งใบใบเนี่ยมีเป็นเครื่องยืนยันว่าเลยว่าคนคนนี้มีวินัยเขาสามารถเรียนจบได้หลังจากนั้นไอ้ใบนี้มีไปมีอะไรอีกมีมูลค่าอีกเกรดในนั้นตัวเลขในนั้นเต็มสุดๆมี สี่ข้ออีกแล้วทำไมไม่เต็มสิบแปลกเปล่าคนจบดีๆหน่อยคือสามกว่ากว่าก็จะได้เกียรตินิยมกันไปแต่ไอคนที่จบหนึ่งกว่าไอคนที่จบสองกว่าเนี่ยใบสมัครเนี่ยแทบจะไร้ค่าเลยนะพวกมึงเท่าไหร่อ่ะใบนี้มึงได้เท่าไหร่
สองจุดห้า
สองจุดห้ากระจอก สองจุดหก คุยกระจอก สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด ไม่มีใครได้สามเลยเหรอเท่าไหร่
สามจุดห้าศูนย์
นี่ เฮียเรามักจะบอกเฮียสองกว่าเนี่ยกลายเป็นคนแบบระดับล่างอ่ะมันต้องสามกว่าไอ้เฮียทำไมกูตีค่าคนอย่างนั้นวะทำไมเราตีค่าคนจากกระดาษใบหนึ่งแล้วก็ตัวเลขวะไม่ผิดนะแต่เราถูกสอนกันมาแบบนี้กูเคยถูกตีค่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะสมัครงานแกรมมี่กูเคยไปสมัครงานที่หนึ่งที่บริษัทที่ผลิตรายการบันเทิงกูว่าเด็กกว่าครึ่งอยากทำรายการบันเทิงที่นี่กูก็เข้าไปสมัครงานที่นี่กรอกอยู่นานมากเพราะถามรายละเอียดเยอะมากเสร็จปั๊บโชคดีมากเพราะเขากำลังต้องการรับสมัครตำแหน่งนี้พอดีตำแหน่งครีเอทีฟกูเลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์งานในวันนั้นฝ่ายบุคคลก็พาเราเดินเข้าไปเราก็ไม่รู้พาไปเดินตรงไหนเป็นห้องห้องหนึ่งเป็นแผนกแผนกแผนกซอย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 แล้วก็มีโต๊ะตรงกลาง รอบล้อมด้วยพนักงานแต่ตอนนั้นมันกำลังจะเป็นตอนพักเที่ยงพนักงานเขากำลังทยอยทยอยไปกินข้าวเข้าไปปั๊บกูเห็นคนสามคนพอฝ่ายบุคคลเดินมาส่งปั๊บเดี๋ยวคุยกันตรงนี้นะครับกูเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นปาช็อกน้ำกูตื่นเต้นมากกูคิดว่าถ้ากูตอบผิดกูจะไม่ได้งานกูเตรียมทุกอย่างพร้อมในใจกูกูคิดอย่างเดียวเขาจะรับกูหรือเปล่าวะเขาจะรับกูเปล่าวะกูเกรดเฉลี่ยแค่สองจุดกว่าเหมือนพวกมึงตอนเนี้ยกูมาที่นี่กูเตรียมคำตอบทุกอย่างกูแบบเตรียมเลยว่าพี่ครับให้โอกาสผมนะครับผมอยากทำงานให้ผมทำอะไรก็ได้พี่อยากพูดอย่างนี้พี่เตรียมมาในใจแล้วพี่อยากพูดพี่รอเขาถามพี่มองไปเห็นพี่เห็นสามคนนั้นนั่งอยู่คนคนหนึ่งนั่งเล่นเกม Winning PlayStation อีกคนนึงนั่งสูบบุหรี่อ่านหนังสือพิมพ์อีกคนนึงเหมือนนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งนั่งดูงานอยู่พี่ก็รอพี่สามคนนี้รอเลยไม่รู้จักชื่อเขาไม่กล้าทักเขาไม่กล้าพูดดังด้วยกูนั่งรอไม่มีใครพูดกูเลยมึงเคยเข้าไปทำอะไรบางอย่างแล้วมึงตั้งใจชิบหายเลยแต่ไม่มีใครสนใจมึงเคยรู้สึกแบบนั้นมั้ย กูรู้สึกว่าตัวเองแม่งกระจอกมากเลยกูนั่งรออย่างนั้นแหละแล้วสุดท้ายมีคนคนนึงที่เล่นเกมพูดอะไรเลยว่า เฮ้ยแม่งเฮียแม่งโกงไปไปแดกข้าวกันชวนอีกคนหนึ่งที่อ่านหนังสือบอลอ่ะไปไปไปเฮ้ยไปเปล่าเหมือนกูไม่อยู่ตรงนั้นนะกำลังจะไปแดกข้าวกันกลัวกลัวเห็นกูเป็นตัวเฮียอะไรวะเออให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปด้วยสุดท้ายแล้วก่อนเขาจะออกไปสามคนกูบอกพี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมเอิญผมมามากรอกใบสมัครครับเขาเลยให้ผมมามาคุยกับพี่ก่อนมาสมัครงานเหรอทำไมอยากทำที่นี่เป็นบริษัทในฝันเลยครับพี่อืมน้องมีความสามารถอะไรที่แบบจะพอจะอยู่ที่นี่วะ โอ้ผมเป็นคนแบบว่าชอบดูรายการทีวีมากเลยครับถ้าพี่อยากให้ผมทำอะไรผมยินดีนะกูท่องไว้แล้วเฮ้ยใครๆก็พูดอย่างนี้ใครๆก็ขอโอกาสทั้งนั้นแหละไม่มองหน้าพี่เลยนะตลอดการก็คือทำนู่นทำนี่กูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจกูอะกูมาเหยียบที่นี่แล้วกูต้องขายตัวเองมากที่สุดกูบอกว่าพี่ครับผมเก่งมากครับพี่หมายถึงผมสามารถทำได้นะครับให้ผมเขียนบทให้ผมทำนู่นทำนี่ผมขยันมากเลยพี่เต็มที่ครับพี่ผมพร้อมจะเรียนรู้พูดไปแต่เขาไม่ได้ฟังหรอกคำถามที่เขายิงกลับกูจากกูคืออะไรวะน้องอยากเป็นครีเอทีฟใช่ไหมใช่ครับพี่ผมอยากเป็นครีเอทีฟครับเออถ้าสายครีเอทีฟเนี่ยรูปปั้นเนี่ยรู้จักไหมรูปปั้นอะไรภาพมันคือชี้บนบนบนแบบบนหิ้งอะเนาะเป็นตู้ชั้นวางแล้วก็มีรูปปั้นเหมือนรูปปั้นขาวๆอะแล้วก็มีนั่งนั่งคิดกูเคยเห็นกูเคยเห็นแต่กูไม่รู้อะกูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะกูอะกูก็บอกเขาว่าเออรูปปั้นนี่ผมคุ้นๆครับแต่ผมผมไม่รู้จริงๆครับจะเป็นครีเอทีฟรูปปั้นนี่ไม่รู้เหรอนี่รูปปั้น thinker รูปปั้น thinker ไม่เคยเห็นเหรอเป็นภาพนักคิดอะไม่เคยเห็นเหรอแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้พูดในสิ่งที่กูไม่รู้อะนี่รูปภาพอะไรเนี่ยคนในสายครีเอทีฟต้องรู้เป็นภาพวาดนะเออขอโทษครับผมคุ้นหน้าเขาเหมือนกันครับแต่ผมไม่รู้จริงครับนี่ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีน้องเกิดที่ไหนเนี่ยน้องไม่รู้จักเหรออ๋อผมอยู่มหาลัยต่างจังหวัดครับผมไม่ได้อยู่กรุงเทพครับพี่อ๋อเหรออ๋อไม่รู้จักเนาะไม่รู้จักนี่ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคนที่อยู่ในวงการศิลปะต้องรู้จัก thinker แล้วก็ไม่รู้จักท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีก็ไม่รู้จักเหรอแล้วเป็นครีเอทีฟเหรอความรู้รอบตัวมีไหมผมพยายามเรียนรู้ได้ครับเดี๋ยวอะไรที่ผมไม่รู้จักผมจะพยายามรู้จักครับคิดในใจนะแต่ไม่กล้าพูดสิ่งที่มึงรู้กูต้องรู้ด้วยเหรอมึงเอาสิ่งแบบเนี้ยมาเปรียบเทียบคนอื่นเหรอวะแล้วเขาชี้ไปที่ของเล่นมันเป็นแบบของเล่นที่ที่อยู่บนโต๊ะคอมอะอ่ะไอตัวเนี้ยอะไรเนี่ยถ้าจะเป็นครีเอทีฟไอตัวเนี้ยอะไรอู้ไม่รู้ครับ นี่พับประกันด้าไงโอ้เชยอะเราแบบเชยมากเลยเอางี้กันพี่ให้การบ้านแล้วกันไปดูรายการมาแล้วก็ค่อยมาว่ากันเอาละพอละพอละพี่กินข้าวก่อนในใจกูพูดอย่างงี้ไม่เป็นไรอะพี่ถ้าพี่ตัดสินคนแม่งแค่เนี้ยกูก็จะมาเหยียบที่นี่อีกกูจะจำหน้าพี่ไว้ทั้งสามคนเลยพี่ตัดสินผมตั้งแต่ไอ้ thinker ละตัดสินแต่ภาพเขียนที่ผมไม่รู้อะพี่ตัดสินจากสิ่งที่พี่คิดว่ามันเจ๋งตัดสินคนคนหนึ่งแล้วพี่ไม่ให้โอกาสเขาเลยอย่างน้อยพี่ควรจะให้โอกาสหรือบ้ได้บางอย่างได้ present มึงตีค่าเขาแล้วมึงเขากระจอกเขาต่ำกว่ามึงแล้วมึงก็ไม่ได้ให้เกียรติเขาเลยจำไว้เลยไอ้สามคนเนี้ยมองหน้าจำกูไว้เลยนะแล้วในอนาคตนะกูจะเก่งกว่ามึงให้ได้กูจะดังกว่ามึงให้ได้แล้วหลังจากนั้นก็ตกงานก็ไปทำงานเนี่ยแหละที่ห้างที่ไปถ่ายรูปปุ๊บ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 อ่ะแล้วสุดท้ายก็เกิดเป็นเรื่องบังเอิญที่เอาทิชชู่ไปสมัครงานที่เป็นคลิปล้านวิวเนี่ยหลังจากนั้นพี่ก็ได้ทำงานในแกรมมี่ที่นั่นก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันแต่กูวิ่งเข้ามาหาโอกาสเองปนกับความดวงด้วยปนกับโอกาสด้วยปนกับกูแม่งพยายามด้วยจนกลายได้ทำงานที่แกรมมี่แต่กูไม่เคยลืมเรื่องนี้กูไม่เคยลืมเรื่องพี่สามคนนี้กูไม่เคยลืมไอ้ thinker กูไม่ลืมภาพสายตานั้นที่เขาดูถูกกูวันเนี้ยกูมีโอกาสละวันนี้กูได้เป็นพี่คนวันนี้กูได้เป็นเจ้านายคนกูสัญญาตัวเองว่าอะไรวะจะไม่ดูถูกคนไม่ว่ากูเก่งขนาดไหนกูจะไม่ดูถูกคนกูจะไม่เอาความคิดกูมาตัดสินคนอื่นกูอาจจะเห็นในสิ่งที่กูคิดเป็นเลขหกก็ได้แต่สิ่งที่มึงคิดอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้เฮียเราเห็นต่างกันได้ไงไม่ได้แปลว่ามึงจะต้องตัดสินกูจากมุมที่มึงเห็นมึงเองก็ไม่ควรตัดสินพี่จากมุมที่มึงเห็นเหมือนกันมันมันเห็นต่างกันดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใครจากสิ่งที่มึงเห็นครั้งแรกการให้เกียรติคนแม่งสำคัญที่สุดไม่ว่าเขาจะเด็กกว่ามึงหรือแก่กว่ามึงทุกวันนี้พี่ยึดตรงนี้และนี่เป็นเรื่องการสมัครงานครั้งที่ปวดช้ำที่สุดช้ำที่สุดและจำมาจนตายแล้วถ้าวันนี้นะถ้าวันนี้พี่ทั้งสามคนมองกูอยู่นะถ้าสามารถดูคลิปนี้อยู่นะถ้าพี่ยังจำได้จำไอ้แว่นโง่ๆที่ไปสมัครงานใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าๆอ่อนๆแล้วไปพยายามของานพี่พี่กำลังเล่นเกมอยู่พี่กำลังอ่านหนังสือบอลอยู่แล้วพี่คนทำหาอะไรอยู่ไม่รู้แล้ววันนั้นพี่ดูถูกผมผมเชื่อพี่ต้องจำได้จำไว้เลยนะวันนี้ผมไม่ได้เก่งกับพี่หรอกผมไม่ได้รวยกับพี่ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมมีมากกว่าพี่คือผมมีความเป็นคนมากกว่าพี่และผมไม่ดูถูกใครเหมือนพี่จำไว้ถ้ามึงโตขึ้นมาไหร่อย่าเป็นคนใจดำโอเคปะ